เพชรยนต์เราสั่งจริงส่งจริงถึงหน้าบ้านชัวร์แต่คุณอยากรู้ไหมครับว่าเราส่งจริงได้ยังไง
เฮ้ยนี่ไงเธอ บริษัทเพชรยนต์เขามีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านเลยครับ นี่ไงครับ
จะบ้าเหรอคะที่ไหนมันจะมี
เขามีปุ่มเลือกซื้อรถด้วยลองกดดูไหมลองนะครับ
ไม่มีหรอก
เพียงคุณเข้าไปที่เว็บไซต์ของเพชรยนต์เรามีบริการตรวจเช็คสภาพรถและรับประกันคุณภาพรถยนต์ทุกคันและที่สำคัญเรายังแถมเพชรยนต์แคร์ซึ่งเป็นบริการส่งรถให้คุณถึงหน้าบ้านด้วยครับ เพชรยนต์จะนำรถส่งถึงหน้าบ้านคุณโดยรถสไลด์คุณจึงมั่นใจเสมือนหนึ่งมารับรถเองที่โชว์รูมอีกทั้งทีมงานทุกคนยังได้รับการฝึกอบรมด้านบริการอย่างมืออาชีพคุณจึงมั่นใจได้ว่าคุณจะได้รับบริการที่ดีที่สุดอย่างแน่นอนครับ และนี่แหละครับคือบริการจากเพชรยนต์แคร์ของเราง่ายๆเพียงคุณสั่งซื้อรถกับเพชรยนต์เราก็มีบริการส่งมอบรถให้คุณถึงหน้าบ้านครับ โดยทีมงานที่ดีมีคุณภาพพร้อมเอกสารส่งมอบรถให้คุณได้เซ็นถึงหน้าบ้านและบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่อีกด้วยครับ ติดตามรายละเอียดด้านล่างนี้นะครับเพชรยนต์คันรถสวยคุณภาพเกรด A
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมีบริการส่งมอบรถถึงที่หน้าบ้านนะคะ เพราะว่าตอนแรกก็เถียงกันอยู่นะคะ ว่าจะมีบริการแบบนี้หรือเปล่า แต่พอมาเห็นรถวันนี้นะคะ ที่มาส่งมอบถึงหน้าบ้านเลย ก็รู้สึกประทับใจมากๆค่ะ
บริการแบบนี้สะดวกสบายมากๆเลยครับ แถมเราไม่ต้องเหนื่อยออกไปที่ไหน และยังได้รถดีมีคุณภาพสุดยอดมากๆเลยครับ